ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ DUJDOW Channel นะคะ วันนี้นะคะพาออกมานอกสถานที่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ อีฟแอนบอย สาขาใหม่นะคะ สาขาเดอะมอลล์งามวงศ์วานนั่นเอง ตอนนี้นะคะเราช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือจะบอกว่าข้างในเนี่ยของเยอะมากๆ ร้านเขาเนี่ยคือใหญ่มาก แล้วก็แบ่งเป็นหมวดหมู่ได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถมาช้อปปิ้งที่ได้นะคะ ใครใกล้บ้านเนี่ยก็แวะมาช้อปปิ้งได้นะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นเขาเยอะมากๆเลย และนี่คือผลงานทั้งหมดในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดถุงให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นถ้าเกิดว่าใครที่อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างเนี่ย อย่าลืมกด Like กด subscribe ที่ข้างล่างจ้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ DUJDOW Channel นะจ๊ะ เมื่อวันก่อนดาวได้มีโอกาสไปสาขาใหม่ของ อีฟแอนบอย มานะคะ นั่นคือ The Mall งามวงวานนั่นเอง ได้ไปทำการเดินสำรวจแล้วก็ช้อปปิ้งมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะทาดา วันนี้เราจะมาเปิดถุง อีฟแอนบอย กันจ้า ในถุงนี้คือมีของมูลค่าทั้งหมดกว่า ห้าพัน บาท ไม่ใช่แค่ซื้อมาให้ตัวเอง แต่วันนี้มีซื้อมาแจกคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ เตรียมตัวรอเลยท้ายคลิปมีรางวัลให้ทุกคนแน่นอน พูดก่อนว่าสาขาใหม่เนี้ยคือเขาจะมีโซนใหม่ที่ชื่อว่า K Beauty นะคะ ซึ่งจะเป็นการเอาเครื่องสำอางของเกาหลีที่คัดสรรมาแล้วเนี่ยว่าเลิศว่าดีนะคะ มาวางขายเป็นโซนเลย นอกนั้นก็มีโซนของแบรนด์ไทย น้ำหอมก็คือมีเป็นห้องเลย ก็อย่างที่รู้นะว่า อีฟแอนบอย เนี่ยของเนี่ยถูกถูกเนาะแล้วยิ่งเปิดร้านใหม่ช่วงเนี้ยเนี่ยคือมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ยังไงเนี่ยก็ไปติดตามกันได้แล้วก็ไปช้อปปิ้งกันได้ แต่วันนี้คลิปนี้มาเปิดถุงกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ จะอวดให้นะคะว่าได้อะไรมาบ้าง ซื้ออะไรมาเยอะขนาดนี้อ่ะเห็นแบรนด์ชัดไหมคะ นี่เลยค่ะอ๋อต้นไม้บังเอาออกหน่อยค่ะอ่า เห็นชัดมาดูชิ้นแรกเลยดีกว่านะคะ นี่เลยเริ่มที่ทาดา อันนี้เนี่ยมันอยู่ในโซนของ Whole Life นะคะ shelf คือสำอางที่แบบใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีของน่าเล่นเต็มไปหมดเลย ที่สำคัญคือราคาถูกมากๆ ทุกคนแบบลิปแท่งละหนึ่งร้อยบาท อะไรอย่างเงี้ยเอออายแชโดว์แบบไม่กี่ร้อยอ่ะก็ packaging เนี่ยน่ารักเกาหลีอะไรอย่างงี้พูดเลยว่าถ้าใครไปที่นั่นต้องแวะไปที่เคาน์เตอร์นี้นะคะ เพราะว่ามันน่าซื้อจริงๆ เราได้สิ่งเหล่านี้มานะคะ อันนี้คืออายแชโดว์เป็นอายแชโดว์ palette ชื่อว่าตูตูคาริ Color Eyeshadow Palette เบอร์ แปดศูนย์หนึ่ง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอายแชโดว์ที่มีทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer นะคะ ซึ่งสีมันน่ารักมากแก ที่ฉันเอา palette นี้มาเพราะว่าฉันจะเอาไปทะเล เพราะว่าสีมันสดใสมากเลยฉันอยากแบบเออสดใสท่ามกลางแสงแดดอันนี้มีทั้งหมดกี่สีหนึ่งสองสามสี่สี่คูณสี่เป็น สิบหกอ่า
รู้จัง
อาโทนสีเนี่ยคนจะเห็นเลยว่ามันก็มีความแบบสีประหลาดประหลาดเนาะสีเหลืองเนี่ยใครจะมาแต่งหน้าถูกไหม เฮ้ยก็ได้อยู่นะสีอะอ่ะดู shimmer บ้าง โอ้นี่ชื่อคิคิอืมถ้าตัดสีแบบสดๆออกไปอ่ะมันก็เป็นโทนแบบโทนปกติเนี่ยแหละเออที่สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะอันนี้ก็น่าสนใจอยู่แล้วล่ะค่ะไม่แพงเลย อันนี้คือ Whole Life Story Sky Cycle Direct Liquid Eyeshadow นะคะเป็น glitter eyeshadow ที่แบบวิงวิงวับวับคือถูกมากเลยน่าจะประมาณสามร้อยกว่าบาทซึ่งมันแบบไม่เอาก็ไม่ได้แล้วปะคือแบบรู้สึกผิดแล้วทั้งเราเนี่ยก็คือเป็นคนที่แบบชอบแต่งตาให้ดูแบบเป็นประกายอะไรอย่างงี้เนาะเอออุ้ยแม่ไม่ไหวแล้วว่าดีจัดเออเอาสิคือเอาจริง pigment นางก็ไม่ได้แน่นแบบแน่นเวอร์เนาะด้วยราคาของนางเนี่ยมันก็อาจจะไม่เท่าแบบแบรนด์ฝั่งตะวันตกหรือว่าอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าถามว่าเอามาใช้แบบพอกรุบอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมได้นี่ว่าดีเลย
เฮ้ยสวย
คือมันแบบทา shadow เสร็จใช่ไหมแล้วก็ไปทา top up นะคะมาดูที่ลิปสติกซึ่งก็มีเยอะอยู่แล้วแต่ก็งงมากว่าแบบซื้อมาอีกมันอดซื้อไม่ได้จริงๆทุกคนพอแบบไปลองอ่ะแล้วมันแบบโอ้ยอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีอันนู้นก็ดีจริงๆอ่ะอยากได้มาเยอะกว่านี้แต่ว่าพอก่อนพอก่อนพักก่อนตูตู Velvet Fox Lip Glaze นะคะสีเบอร์สี่ศูนย์ห้าเป็นสีที่แบบสวยมากเดี๋ยวทุกคนดูทำไงทำไงจับตาดูทาดานี่นะคะ เนื้อมันจะมีความแบบเป็น velvet matte เป็น look เหมือน look กำมะหยี่นะคะทุกคน แล้วเวลาทาแล้วเวลาเกลี่ยนะ มันจะแบบจางๆอ่ะ soft ๆอ่ะเออแล้วมันแบบโอ้สวย แล้วก็เกลี่ยๆหน่อยให้แบบขอบมันฟุ้งๆนะสวยงาม ต่อมานะคะเป็นอันนี้เลยค่ะของ Merrezca นะคะ ซื้อมาได้กันทั้งหมดสองอย่างลิป Merrezca ตัวนี้ก็ดีไม่แพ้กัน ดียังไงเดี๋ยวมาดูค่ะ อันนี้เนี่ยเขาชื่อรุ่นว่า Plump My Lip เบอร์เจ็ดนะคะ ชื่อว่า My Dear นี่เลย ข้างในจะมีรูปหัวใจด้วยเห็นไหมทุกคน รูปหัวใจรูปหัวใจรูปหัวใจอยู่ตรงแกนกลางอีแกนตรงกลางเนี่ยมันก็จะไล่สีเป็น ombre ให้เราไปแล้วเรียบร้อยนะคะ จะเป็นสีแบบ nude nude ละมุนชูนัวๆทางมันจะแบบฉ่ำๆมันเหมือนเป็นลิปบาล์มที่มีสีด้วยนะทุกคนพอทาไปแล้วมันก็จะบำรุงใช่ไหมแล้วมันก็ให้สีสันด้วยซึ่งแบบเลิศไป Merrezca อีกหนึ่งชิ้นที่แบบไม่ได้จะซื้อ แต่ว่าพี่บีเอเดินมาบอกว่า ตัวนี้ก็แนะนำนะคะ primer ช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใส ผิวจะ glow glow หน่อยนี่ก็แบบหล่อค่ะ พอเขาทาปุ๊บ เอาหนึ่ง ตัวนี้ชื่อว่า Merrezca Perfecting Skin Illumination Light Up ตัวเนี้ยพี่เขาบอกว่ามันสามารถเข้าได้กับทุกเฉดสีผิวเลย เพราะว่า อ่ะ ดูนะ ตอนที่ทาไปแล้วตอนแรกมันจะมีมีความเป็นสีขาวใช่ไหมคะทุกคน เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยพอทาไปแล้วปุ๊บมันจะแตกตัวกลายเป็นสีเนื้อ แล้วก็ปรับให้เข้ากับทุกเฉดสีผิวได้เลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะผิวสีไหนก็สามารถทาได้ นี่ทาไปเรื่อยๆเงาปะ สุดไปให้สุดสำหรับตัวนี้พี่เขาบอกว่าไม่ต้องทารองพื้นก็ได้ทาแป้งเนี่ยเพื่อ set up ไปแค่นั้นเลยตัวเนี้ยคือมันก็เป็นเหมือนรองพื้นไปในตัวแล้ว ต่อไปเป็นปัดแก้มนะคะอันนี้ของแบรนด์นารีค่ะ ซึ่งถูกมากหลัก สิบ บาท เก้าสิบ บาท เก้าสิบเก้า หรือ เก้าสิบ บาท อันนี้เป็นเบอร์ สิบหก นะคะ ชื่อว่า Belonging with me พูดเลยว่ายังไม่เคยมีสีนี้ในสต็อกมาก่อนนะคะ สีส้มอมเหลืองเราจะมาแต่งให้ได้เป็นหนึ่งลุคนะคะ ซึ่งสีก็คืออู้ อู้ pigment แน่นมากแม่ แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ้อนเอง เอาเรื่อง แนะนำว่าควรมีติดบ้านสักหนึ่งอัน ต่อไปนะคะ อันนี้ที่ซื้อมาเพราะว่าเป็นอันใหม่แล้วก็น่าลองมาก ๆ เลยมาสคาร่าของ Maybelline นะคะ รุ่น The Falsies Lash Lift นะคะ ซึ่งเขาได้แรงบันดาลใจมาจากคนที่ lift up ขนตา ซึ่งอันเนี้ยเป็นอันที่ดาวแอบใช้มาแล้ว เพราะว่าดาวจะมาพูดในวิดีโอนี้นะคะ จะบอกว่ามันให้ลุคที่แบบขนตายาว แล้วก็โค้งงอนได้เป็นอย่างดีมากเลย แต่ว่าข้อเสียก็คือหัวใหญ่นะคะ อาจจะไม่เหมาะกับคนที่ขนตาสั้น ขอแนบรูปตอนปัดรีวิวให้ดูนิดนึง ติ้งพอปัดออกมาแล้วเนี่ยขนตาก็คือจะงอนสะพรึงเรียงตัวสวยเลยนะคะนับว่าเป็นอีกหนึ่งอันที่เป็นของใหม่และดีและน่าใช้และไปซื้อกันเลยจ้า ต่อไปนะคะเป็นของใหม่อีกหนึ่งชิ้นที่แบบเออก็ไม่ได้ติดทุกวันหรอก แต่ว่ามันผ่านหูผ่านตาแล้วแบบมันสวยอะ่ะก็เลยแบบเออซื้อมาใช้ซะหน่อยอะไรอย่างงี้ซื้อมาลองสักหน่อย อันนี้เป็นขนตาของน้องฉัดนะคะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม รุ่น แต่ละรุ่นเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติมากเลย อันเนี้ยที่ซื้อมาด้วยความที่มีชื่อน้องฉัดติดอยู่ด้วย หนึ่ง เหตุผล และอันที่ สอง ก็คือตามันค่อนข้างแบบแล้วรู้แน่ ๆ ว่ามันไม่ได้โป๊ะเกินไป ต่อไปมาถึงหมวดของใช้ต่างๆ อันนี้เป็นมาริสาพีชโลชั่นบำรุงผิวกายสูตร Whitening Perfume อันนี้ซื้อมาเพราะว่าเขาลดราคา อันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแบ่งกับเพื่อนคนละอันกลิ่นที่เลือกมานะคะ ชื่อว่า Call Me Maybe เป็นกลิ่นที่ถูกจริตอันเนี้ยที่สุดแล้ว เออลองไปดมกันได้มันหอมนะคะ ต่อไปค่ะ โลชั่นทามือค่ะ hand cream นั่นเองนะคะ ตัวนี้ของ Huxley นะคะกลิ่น Moroccan Gardener นะคะอ่ะหลอดก็คือจะมีความเป็นยาสีฟันนะคะ เป็นหลอดเขาเรียกว่าอะไรหลอดเหล็กอะแต่จะบอกเลยนะว่ากลิ่นหอมมาก เหมือนแบบเราอยู่ในทะเลทราย แล้วก็มีต้นกระบองเพชรโผล่ขึ้นมา เนื้อครีมของเขาเนี่ยจะมีความเข้มข้น แต่ว่าเวลาทาลงไปแล้วว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะมันก็ซึมหาย อันนี้ก็ สามร้อยห้าสิบ บาท มีความว่าเอาจริงว่าความว่าแพง แต่ว่าเป็นอะไรที่แบบยอมจ่ายจริงๆ เพราะว่ามันหอมแบบหอมมากเนกต่อไปเป็นอันนี้บ้างดีกว่า อันนี้เป็นครีมนะคะ นี่เลย หลายคนอาจจะคุ้นหน้านะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นครีมมาจากเกาหลีใน eveandboy เนี่ยมันก็อยู่ในโซน K Beauty อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนแรก แล้วก็เพิ่งรู้ตอนที่ไปเดิน eveandboy มานี่แหละว่าเขาไม่ได้มีแค่ตัวนี้ เขายังมีโฟมล้างหน้า มีมาร์คหน้า มีอะไรแบบอีกเยอะแยะให้เล่นมากเลย เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อ balm ที่ไหลออกมาแบบไม่หยุดเลยตอนนี้มันเปลืองเข้าใจไหม ตัวนี้เนี่ยเป็นครีมที่ดีมากเลยนะคะ มันชื่อว่า Return มันมาจากอะไรรู้ไหมมันมาจาก Return ผิวจากที่แย่ๆพังๆเนี่ยให้กลับมาเป็นผิวใหม่อีกครั้งคุณหลักๆแล้วเนี่ยที่เขาใช้กันเนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของการลดรอยแดง รอยดำจากสิว แล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยไม่แห้งกร้านแล้วก็สำหรับคนที่แพ้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือสามารถใช้เจ้าตัวนี้ได้นะคะ โดยที่มันจะช่วยแบบปลอบประโลมผิวของเราเนี่ยทำให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีมากยิ่งขึ้น ทาไปแล้วเหมือนแบบตอนแรกมันจะจะมี feel ว่าเหมือนกองอยู่ที่ผิวนิดนึง แต่ว่าพอทิ้งไปสักพักมันก็จะซึมหายไป ก็จะแบบเอ้ยซึมหายไปอยู่ดีก็แบบอ้าวหายไปแล้วเหรออะไรเงี้ยเออแบบต้องทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง ต่อไปค่ะเป็นตัวนี้เลยเป็นครีมกันแดดนะคะของ All About You นะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะรู้จักกันในนามว่าเขาเนี่ยเป็นแบรนด์ออร์แกนิกโดยเฉพาะนะคะ เขาชื่อว่า Juf Matte Fluid ยู วี Protection นะคะ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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  ตัวนี้นะคะจะเป็นสูตร Super Fruit ทุกคนนอกจากทากันแดดแล้วเขาก็ยังช่วยบำรุงด้วยนะคะ สีส้มจะเป็นเนื้อรองพื้น ส่วนสีฟ้าเนี่ยจะเป็นสูตรที่แบบใส clear ซึ่งที่ shelf มันไม่ได้มีให้ลองนะ แต่ว่าดาวรู้สึกว่ามันน่าใช้ก็เลยเนี่ยหยิบมาลองดู สีของเขาจะเป็นสีเนื้อนะคะ ทุกคนจะมีความว่าอ่ะช่วยเขาเรียกว่าช่วยปรับสภาพผิวหน้าของเราให้เหมือนแบบสีผิวมันสม่ำเสมอด้วยไปในตัว แล้วก็ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นเนื้อ matte ก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าเนี่ยเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นเป็นการแบบปูพรมปูผิว ให้พร้อมกับการแต่งหน้าให้แบบหน้าเรียบเนียนขึ้นอะไรอย่างนี้ ตอนที่เกลี่ยไปมันจะมีความหนัก แต่ว่าพอทาไปแล้วปุ๊บมันจะบางแล้วมันก็จะลื่นผิว ตัวต่อไปนะคะนี่เลยเป็นน้ำยาบ้วนปากนะคะ ชื่อว่าโพลิน Mouthwash นะคะ อันนี้เนี่ย import มาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นสูตรที่แบบขายดีในญี่ปุ่นอยู่แล้ว แล้วดาวก็เคยได้ใช้สูตรสีขวดสีน้ำเงิน สีกรมท่าไปแล้วนะคะ ชอบมาก ใช้ดีมาก คือเวลาบ้วนออกมาแล้วเนี่ย มันจะเห็นเศษคราบน้ำตาลน้ำตาลดำๆอ่ะหลุดออกมาตั้งแต่ตอนบ้วนเลยแบบเห็นว่า ปากสกปรกขนาดนี้เลยเหรอเออพอแบบว่าเวลาใช้แล้วปุ๊บใช่ไหมมันก็ช่วยทำให้แบบเราอ่ะมั่นใจขึ้นแล้วก็ลมหายใจเนี่ยสะอาดขึ้น อันนี้ที่เลือกมานะคะ เป็นสีส้มสูตร original นะคะ มันก็ช่วยลดการก่อตัวของแบคทีเรีย ช่วยลดการสะสมของคราบโปรตีน ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของกลิ่นปากนะคะแล้วก็มีส่วนผสมจากโพโพลิส แล้วก็สารสกัดจากใบบัวบก แนะนำเลยว่าดี ลองไปหามาใช้กันดูได้ค่ะ แต่สูตรนี้ยังไม่เคยใช้นะ ก็คือจะซื้อมาลองใช้นี่แหละว่ามันเป็นยังไง อันนี้เป็นแบรนด์ใหม่นะคะ ชื่อว่า Ha Skin นะคะ เป็น product ที่ใช้กับผลิตภัณฑ์จุดซ่อนเร้นหรือที่เรียกว่าซีมี <laughs> ดูไม่เหมือนน้ำยาล้างน้องเลยเนาะ เออขวดแบบโฟมล้างหน้า อืม
เหม็น
ไม่เหม็น หอม เป็นกลิ่นเหมือนแบบกลิ่นมีความเป็นสมุนไพรแต่ไม่ใช่สมุนไพรแก่กลิ่นเนี้ยมันจะช่วยฆ่าความอับชื้นออกไป นอกจากตัวนี้ที่เป็นน้ำยาทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นแล้ว เขายังมีตัวนี้ทุกคนเป็นตัวใหม่ล่าสุด นี่เลยอันนี้เนี่ยเขาชื่อว่า ด็อกเตอร์ Ha Skin Wi-Fi Feminine Dropper มันเป็นยังไง มันคืออะไร มันคือไอที่หยดลงบนผ้าอนามัยนะคะ เวลาที่เรามีประจำเดือน นี่ลอง search ดูแลเขาบอกว่ามันจะช่วยลดกลิ่นของประจำเดือน ลดอาการคันได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยดครั้งละ สอง หยดที่ผ้าอนามัยทุกครั้งที่เปลี่ยนผ้าอนามัย คนที่เป็นเมนก็จะรู้เนาะว่าแบบเป็นเมนอ่ะมันก็มีกลิ่นไม่พึงประสงค์อะไรอย่างงี้เนาะนี้ก็คือช่วยลดกลิ่นได้ด้วย เป็น drop หยดแบบนี้นะคะ ก็พกง่ายเนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะกลิ่นแบบเหมือนกันเลย กลิ่นสมุนไพร อ่ะ อย่างสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือสิ่งที่จะนำมาแจกในวันนี้ด้วยนั่นเองนะคะ ก็นี่เลย Circle จ้า เป็นแปรงสีฟันที่พัฒนาจากญี่ปุ่นนะคะ ก่อนแรกเนี่ยเขามีทั้งหมดด้วยกันสี่สี แต่เขาออกมาเพิ่มอีกสามสีนะ เป็นแปรงที่ลักษณะพิเศษของเขาเนี่ยก็คือหัวแปรงมีความกลมและใหญ่นะคะสำหรับใครที่แบบชอบแปรงใหญ่ๆอะไรเนี่ยขนแปรงมีส่วนผสมของ charcoal ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ข้างหลังเนี่ยเขาจะมีแบบไอ้ที่แปรงลิ้นด้วย สามารถทำความสะอาดได้แบบ two in one ตัวนี้ราคา แปดสิบเก้า บาท ตัวต่อไปค่ะอันนี้เป็น Makeup Remover สูตร Sensitive Skin จากแบรนด์ Kaira นะคะ นี่เลยเขาบอกว่าแค่หนึ่งคลิกจึ๊กดึงมันจะแบบเด้งออกมานะคะต่างเขามีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยก็สามารถพกพาได้อย่างสะดวกแล้วก็ง่ายดายเวลาจะใช้เนี่ยก็คือกดตรงนี้ปึ๊บเดี๋ยวจำลองนะ ไม่เคยลองเหมือนกัน ยังไงอะ โอ๊ยกลัวเด้งเข้าหน้า เขาบอกกดไปแล้วมันจะแบบ มันจะเด้งขึ้นมา อ๋อ นี่ไง เด้งขึ้นมาแล้ว แค่นี้เหรอเหมือนแบบแยกระบบระหว่างระบบแห้งกับระบบเปียกไว้ แล้วก็พอจะใช้อ่ะ ค่อยแบบค่อยแบบกดให้มันผสมกันเข้ากัน แล้วมันก็จะแบบเด้งฟูขึ้นมาแล้วก็ชะเด้ง หยิบขึ้นมาใช้อย่างนี้เลย เนี่ยมันก็จะออกมาแบบนี้ เนี่ยก็มาเช็ดนุ่งเช็ดหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ พกพาสะดวก เฮ้ยอ่ะวันนี้ก็คือขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะ แล้วก็จะแจกของค่ะกติกาก็คือให้เพื่อนๆนะคะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าชอบคลิปไหนของ dujdow Channel มากที่สุดพร้อมบอกเหตุผลนะคะ รอบนี้เราจะไม่สุ่มล่ะ เราจะแบบเฮ้ยนั่งอ่านทุกคอมเมนต์เลย แล้วคอมเมนต์ไหนที่แบบโดนใจเรามากที่สุดนะคะ ก็จะได้รับรางวัลไปเลยจ้ากติการายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อ่านได้ที่ด้านล่างเลยว่าแจกถึงวันไหนอะไรยังไงนะคะ พิมพ์มาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะจ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะเป็นอะไรยังไงเนี่ย ก็ต้องติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า